ตอนนี้ทีมข่าวใหญ่ของเราพี่ต้นกล้าชัยอนันต์อยู่ในพื้นที่ถ้ามีความคืบหน้าอะไรความเคลื่อนไหวอะไรนะคะเราจะตัดสลับกลับมาทันทีที่บริเวณบ้านหนองจานสระแก้วแต่แน่นอนคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าฝั่งตรงข้ามกับหนองย่าแก้วหรือว่าเขาเรียกว่าบ้านโจยจันทร์เปรยจันทร์เปรยจันทร์ของกัมพูชา
ครับ ครับ อ่า ครับ
คุณผู้ชมมันมีความเคลื่อนไหวค่ะจากชาวกัมพูชาแล้วก็ทหารกัมพูชาขอพาไปดูภาพนี้กันหน่อยนะคะเห็นบอกว่าเป็นพิกัดจังหวัดบันเตียเมียนเจยกัมพูชานี่ภาพนี้จากเพจมังกรซ่อนแก้วค่ะ
อะไร เตรียมอะไรกันอยู่
มังกรซ่อนตัวขออภัย
ครับ
นี่ มันคือการเตรียมการคุณผู้ชมเอาไม้มาติดตะปู
อ๋อ
เหมือนเป็นไม้ยูคาลิปตัสอะ
เออเออเข้าใจ
แล้วก็ตอกตะปูอะอย่างเงี้ยให้มันโผล่ไอ้แหลมแหลมแง่งๆออกมาคุณผู้ชมและเนี่ยอันนี้คืออะไรคือท่อนเหล็ก
นี่นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แบกกันอย่างนี้
แบกกันแบบนี้นี่คือความ
นี่นี่นี่คุณผู้ชมดูดิ โอ้โหแล้วกี่หุ่นเนี่ยแปดได้ไหม
ได้ไหม
ใหญ่มากนะฮะ
โอ้
อืมเอาไว้เอาไว้ทำอะไรเนี่ยเจาะหัวเหรอ
วิอันตรายนะ เอาไว้ทำอะไร
เฉาะหัวเรา
เห็นบอกว่า
หรือไว้เกี่ยวลวดหนาม
เป็นการเตรียมการใช้เป็นอาวุธแล้วก็สั่งให้คนเหล่านี้มาประชิดแนวหน้า
อืม
คุณผู้ชมคะเป็นภาพที่ทางเพจมังกรซ่อนตัวนำมาโพสต์เอาไว้นะคะนี่คือความเคลื่อนไหวของฝั่งตรงข้ามกับบ้านหนองย่าแก้ว
ครับ
แปดโมงยี่สิบนาทีวันนี้เราจะเห็นเลยนะคะว่าเป็นชาวกัมพูชาเตรียมไม้ต่างๆเหล่านี้ค่ะแล้วตอกตะปูเอาไว้คิดสภาพ ถ้าโดนใครนี่คืออันตรายนะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้แล้ว แปดโมงผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชาก็สั่งให้นักข่าวท้องถิ่นเข้าพื้นที่เพื่อเตรียมทำข่าวชายแดนบริเวณหนองจานหนองย่าแก้ว
ครับ
มีการรวมตัวกันแล้วก็มีภาพถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับนัดแนะกับบรรดานักข่าวของฝั่งของตัวเอง
อันเนี้ย สะท้อนอะไรรู้ไหมเตรียมอีกแล้วฮะเตรียมฟ้องโลกอีกแล้ว
เออ
อ่าเดี๋ยวเราทำอะไรอย่างเงี้ยนะปุ๊บฟ้องชาวโลกเลย
นี่แหละค่ะ
แล้วก็อ้างว่าเองถูก
เออ
นี่ฮะ
เออเหมือนกับต้องเตรียมจัดฉากป่ะพี่กะ
เออ
พี่พี่โจ
ฮะเซตเอาไว้แหละเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ไม่รู้ อ่า นี่แหละค่ะก็คือความเคลื่อนไหวคุณผู้ชมแต่ทีเนี้ย สื่อเขมรค่ะสื่อเขมรออกมาบอกว่ายังไงเสียตอนนี้เท่าที่เขาไปสัมภาษณ์ชาวกัมพูชาด้วยกันไปดูกันต่อไปเลยคุณผู้ชมอีกหนึ่งภาพ
ครับ
เขายืนยันว่าชาวบ้านจะปักหลักจะไม่อพยพนะคะ
อืม
นี่ดูภาพนี้ค่ะ
ផ្អែមអត់អូនផ្អែមហ៎អឺយ៉ាងបើហ្នឹងធ្វើបនួងផងធ្វើបង្អែមផងណាអូហៅ។
นี่
อืมอืมอืม
สื่อเขมรรายงานนะคะว่าเขาจะไม่ไปไหนเขาจะอยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมนี่เป็นคลิป
ครับ
พี เอ็น เอ็น News ของกัมพูชารายงานบอกว่าชาวบ้านในหมู่บ้านโชคชัยและหมู่บ้านเปรยจันทร์ก็ยังคงอาศัยใช้ชีวิตตามปกติในบ้านซึ่งมันเป็นอธิปไตยของไทย
ครับ ครับ
ไม่มีผู้ใดที่จะรื้อถอนบ้านเรือนอพยพออกไปตามคำขู่ของฝ่ายไทยอันนี้สื่อบ้านเขารายงานค่ะ
อืม คือไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาพยายามที่จะอ้างว่าเป็นพื้นที่ของเขา บอกว่าอาศัยมาอยู่ก่อน เอ็ม โอ ยู สองพัน หรือว่า สองพันห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ย เอ็ม โอ ยูสี่สิบสาม
ค่ะ
นะฮะอาศัยอยู่ก่อนเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอะไรนะไปตรวจวัดพื้นที่ไปรังวัดอะไรกันใหม่ตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม
อืม
แหมทีนี้จะมาเอาแบบนี้
ค่ะ
นะฮะเพราะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยเขาก็มั่นใจว่าจะใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสน
ใช่
แต่อย่าลืมนะครับว่าจริงๆอ่ะโอเคคุณพูดอ่ะถูกว่าคุณมาอยู่ก่อน เอ็ม โอ ยู จะเกิดขึ้นอันนี้ถูกเพราะอะไรฮะคุณอยู่มา สี่ห้าสิบ ปี
โอ้ตั้งแต่ปีไหนอ่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ห้าร้อย ใช่
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็เกือบเกือบห้าสิบปีนะฮะในช่วงนั้นเป็นยุคของสงครามเขมรแดงไอเราก็อบอ้อมอารีให้เขาอพยพหนีหนีภัยหนีตายกันมา
ให้ข้าวให้น้ำ
มา อ่าให้ที่พักอาศัยซุกหัวนอน
ปฐมพยาบาลด้วย
ดูแลทุกอย่าง
ค่ะ
อย่าลืมแต่ว่าไทยไม่ได้ทำอยู่ประเทศเดียว
อืม
องค์การสหประชาชาติทาง ยู เอ็น เขาก็จะมีทีมงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หนีภัยสงคราม
ค่ะ
ที่จะเข้ามาทำด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะมีการยืนยันได้ชัดเจน ว่านี่คืออธิปไตยของไทยคือมันแน่นอนว่ามันเป็นของไทยแต่ถ้าอยากจะฟังเสียงนานาชาติระดับ ยู เอ็น เนี่ยคนพวกนี้ที่อยู่ในคณะทำงานชุดที่มีการลี้ภัยมาตั้งแต่ช่วงปีนั้นเนี่ยเขาสามารถยืนยันได้ชัดเจน
เป็นพยานบุคคลได้
เป็นพยานบุคคล
อืม
ซึ่งมันก็มีบันทงบันทึกอยู่แล้วนะฮะได้ฟังอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรพูดถึงเรื่องนี้เฮ้ยน่าสนใจ
ค่ะ เออ
เพราะตอนนี้จริงๆตัวอาจารย์เองก็รู้จักมักคุ้นกับคนที่เคยทำงานอยู่คณะของ ยู เอ็น นี่นะ
อืมอืม
ถึงแม้ตอนนี้จะจะเกษียณไปแล้วเพราะมันต้องห้าสิบปีอะถูกไหมแต่ก็ยังคงขับเคลื่อน
ค่ะ
แล้วก็มีหลายคนที่อยู่ในคณะนั้นยังคง เขาเรียกต่อขับเคลื่อนเรื่องของหนองจานมาตลอดซึ่งทุกคนก็ยืนยันได้เพราะฉะนั้นอาจารย์ปณิธานแนะนำแบบนี้ทีมข่าวใหญ่โทรไปคุยกับอาจารย์นะครับ คือตอนนี้เนี่ยนะฮะเมื่อเปิดควรจะประสานกับองค์กรนานาชาตินะฮะเอาหลักฐานตรงนี้เอาข้อมูลตรงนี้เอาบุคคลตรงนี้มาชี้แจงมายืนยันชาวโลกจะได้เคลียร์
อืม
เขมรเองจะได้ดิ้นไม่ออกถูกไหมเพราะนี่คือมันความชัดเจนว่านี่คืออธิปไตยของประเทศไทยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศคงต้องทำหน้าที่ให้หนักมากยิ่งขึ้น อาจจะมีการประสานกับองค์กรนานาชาติมาทำระบบนะครับค่ายกักกันตามแนวชายแดนอะไรแบบนี้ นะฮะปัจจุบัน อันนี้หมายถึงเรื่องในอดีตนะตอนที่ที่ ยู เอ็น เข้ามาช่วยเนี่ยและคนต่างๆเหล่านี้ยังคงสังกัดองค์กรนานาชาติอยู่ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับไทยเพราะฉะนั้นเราควรจะติดต่อขอข้อมูลมายืนยันให้ช่วยไทยเพื่อจะได้มีความชอบธรรมจริงๆไทยมีความชอบธรรมอยู่แล้ว แต่ให้เขมรมันดิ้นไม่ออก ผมว่าประเด็นนี้น่าสนใจลองฟังอาจารย์ปณิธานนะครับ
สรุปคือประเด็นคือว่าเขามีความรู้ความเข้าใจเรื่องบ้านหนองจานเป็นอย่างดีน่าจะมีเอกสารหลายอย่างนะครับที่ยืนยัน
ค่ะ
ให้เป็นประโยชน์กับเราได้ว่าเป็นพื้นที่ของเราเราเปิดให้เข้ามามีการประสานงานสหประชาชาติมีการส่งเสบียงและเหล่านี้ถ้าดูในระบบสากลเปิดเข้าไปดูในข้อมูลที่เปิดนะครับก็จะเห็นชัดเจนว่ามีการ ส่งเสบียงให้จากพื้นที่เหล่านี้กลับไปยังชาวกัมพูชาโดยใช้พื้นที่ของเรานะครับ
ค่ะ
มีมีการเสด็จนะครับของ สมเด็จพระพันปีในอดีตนะครับมีการเข้าพื้นที่ของสตรีหมายเลขหนึ่งของทางสหรัฐนะครับ
อืมค่ะ
ภรรยาของประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์เป็นต้นทั้งหมดเหล่านี้จะช่วยให้เรา มีความชอบธรรมในการที่จะ ขณะนี้นะครับ ดำเนินการเพื่อที่จะ ส่งกลับคนที่หลบหนีภัยจากการสู้รบซึ่งสหภาพเนี่ยหมดแล้วนะครับ
นี่เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะฮะหลายคนมองแบบนี้อ้าวนี่แหละมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์นะครับให้เขมรน่ะเขาเรียกว่าจุกไปเลย
ค่ะ อืม
ว่านี่คือแผ่นดินไทยแล้วคุณมาอ้างคุณจะอยู่ก่อน เอ็ม โอ ยู ไม่ต้องมาอ้าง
อืม
แผ่นดินไทยวันหนึ่งคุณควรจะต้องกลับไปไม่ใช่จะมายึดเอาเป็นของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรแกบอกว่าอยากจะฝากหน่วยงานความมั่นคงเจ้าหน้าที่เนี่ยนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะให้ไปใช้อย่างเป็นรูปธรรมให้มีแผนเชิงรุกในการแก้ปัญหานะครับแล้วมันจะ ยั่งยืนไปในอนาคตด้วย ผมฟังอาจารย์ให้สัมภาษณ์วิทยุนะบอกถ้าทำเรื่องนี้ตั้งแต่เดือนก่อนวันนี้
อืม
เคลียร์ละ
อืม
วันนี้เขากลับไปหมดละ
ค่ะ
เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเร่งทำฮะ
ใช่ เออ
อืม
พยานหลักฐานก็มีพยานบุคคลก็หาได้ไม่ยากแล้วจากนี้
ถูกต้อง
เขมรต้องยอมรับ แต่ยังดื้อด้าน แต่คุณผู้ชมขาวันนี้วันที่
ครับ
สิบ ตุลาถูกไหมคะแต่หลังจาก
อืม
สิบ ตุลาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ผู้ราชการจังหวัดสระแก้วนะคะ จะทำอะไรต่อเพื่อคืนหนองจานหนองย่าแก้ว กลับมา
อืม
เป็นแผ่นดินของไทยเหมือนเดิมคือล่าสุดทีมข่าวใหญ่ต่อสายไปสอบถามประเด็นร้อนนี้นะคะ กับทางผู้ราชการจังหวัดสระแก้ว คุณปริญญาโพธิสัตว์ค่ะ บอกว่าหลังจากนี้สิ่งที่จังหวัดทำได้ก็คือต้องตอบโจทย์นานาชาติ ไม่ได้ทำอะไรโดยพละการ และจะใช้หลักมนุษยธรรม ด้วยการประสานกับทาง ไอ โอ เอ็ม นะคะ ก็คือ International Organization for Migration หรือที่เรียกว่าองค์กรระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐาน ตัวย่อคือ ไอ โอ เอ็ม ซึ่งมีอยู่ทุกประเทศคุณผู้ชม เดี๋ยวจะมีการประสานค่ะ ให้มันร่วมสังเกตการณ์กับการปฏิบัติการของทางฝั่งไทย ซึ่งจะลงพื้นที่ในวันที่ไทยดำเนินการทันที และประเด็นนี้นะ ทางปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ท่านเสนอมา ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีลองฟังเสียงประเด็นนี้ซึ่งถือว่าน่าสนใจ เพราะผู้ว่าสระแก้วจะประสาน ไอ โอ เอ็ม มาสังเกตการจุดนี้ด้วยค่ะ
ในส่วนของ ไอ โอ เอ็ม เนี่ยเราจะเข้ามาตอบโจทย์นะครับว่า ทาง จังหวัดทางประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราจะปฏิบัติการโดยใช้หลักมนุษยธรรมนะครับ
ค่ะ
ทีนี้การที่เราจะจะดึง ไอ โอ เอ็ม เข้ามาเนี่ยเพื่อจะตอบโจทย์นะครับระดับชาตินานาชาตินะครับว่า
อืม
เราไม่ได้อะไรทำอะไรโดยพลการ นะครับเราจะมี พูดง่ายๆคือเป็น third party นะครับเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับในด้าน
อืม
มนุษยธรรมเข้ามาด้วยนะครับมาร่วมในการ
อืม
สังเกตการณ์ในการปฏิบัติในการสนับสนุนการปฏิบัติของฝั่งประเทศไทยครับคือเขาจะเข้ามาเข้ามาในวันที่เราดำเนินการครับ
อืม
ครับ
โอเค
เพื่อดูว่าเราสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมไหมนะครับและตัว
อ๋อ
ส่วนตัวเขาเนี่ยก็จะเข้ามาสนับสนุนโดยหน้าที่เขาด้วยนะครับเขาก็มีหน้าที่ดูแลนะครับคนที่ มีการโยกย้ายถิ่นฐานระหว่างประเทศเหมือนกัน นะครับแต่เขาจะไม่เข้ามายุ่งในกระบวนการการใช้กฎหมายของเรา
อืม
ค่ะท่านผู้ว่าก็เลยย้ำนะคะอยากจะให้ประชาชนให้กำลังใจซึ่งเชื่อว่าข้าราชการทุกฝ่ายก็ในวันนี้ทุกคนตั้งใจเต็มที่แน่ๆ
ครับ ครับก็แต่ก็ต้องเข้าใจอารมณ์มวลชนเพราะฉะนั้นสำคัญคือเรื่องการสื่อสารระหว่างหน่วยงานรัฐกับมวลชนที่อยู่แนวชายแดน
ใช่
นะครับอย่าให้เขามองว่าเอ้ยเราไม่มีขั้นไม่มีแผนไม่มีอะไรวันนี้ที่กรุงเทพเองมีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับโดยนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นประธานสมชเนี่ยก็เรียกหลายต่อหลายคนเข้าไปร่วมพูดคุยกันที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับมีคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาส
ค่ะ ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีคลังมีท่านรัฐมนตรีต่างประเทศครับคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะฮะมีพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะฮะรวมถึงมีหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยเข้าร่วมประชุมด้วย ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะที่จังหวัดสระแก้วหนองจานหนองหญ้าแก้วที่เรียกว่ากำลังคุกรุ่นอยู่ณขณะนี้นะครับ ภายหลังจากการประชุมครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ทางสภาความมั่นคงแห่งชาติก็ให้กองทัพได้ดูเรื่องข้อกฎหมายในการดำเนินการอันนี้มันเป็นที่มาทำให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพมีมติเห็นชอบให้ใช้กฎอัยการศึกควบคู่กับกฎหมายปกติได้นะฮะ
อืม
มอบหมายให้ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกจัดทำแผนสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศหลักสิทธิมนุษยชนและนำมาเสนอต่อที่ประชุมสมช เพื่อให้สมชหรือว่าสภาความมั่นคงเนี่ยอนุมัติอีกครั้งในวันนี้
อืม
นะครับซึ่งก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเข้าประชุมเนี่ยบอกเดี๋ยวขอดูแผนก่อน
อืม
ขอดูแผนที่ทางกองทัพบกเสนอมาก่อนนะครับ ดูรายละเอียดแล้วเดี๋ยวจากประชุมเสร็จเนี่ยจะพิจารณาดูว่าจะแถลงเองหรือว่าจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นชี้แจง
ค่ะ
คือนี่เป็นภาพลักษณะเขาเรียกบรรยากาศก่อนการประชุมคือต้องรอฮะว่านายกจะจะแถลงเองหรือไม่เพราะวันนี้ จริงๆมีภารกิจไปเรื่องของน้ำท่วมหลายจังหวัดแต่ก็ยกเลิกไปจังหวัดหนึ่งแล้วนะ
ใช่ ค่ะ อืม
นะฮะเพื่อติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนทางกัมพูชานะครับ
ค่ะ